สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้พบกับบ่าวลำปางตามข่าวมาให้กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาตามข่าวเกี่ยวกับเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายหรือที่เรียกง่ายๆกันก็คือว่าที่ชาวไร่เรียกกันก็คือเงินตามนั่นเองครับของปี 2565/66 เดี๋ยวเราก็จะมาสรุปกันนะครับว่ามีโรงงานอะไรบ้างที่จ่ายไปแล้วและที่กำลังจะจ่ายเงินนั่นเองแต่ส่วนมากแล้วก็คือจะอยู่ที่ภาคอีสานนั่นเองครับส่วนภาคอื่นๆก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ เราก็จะมาสรุปสำรองจ่ายเงินค่าอ้อย ขั้นสุดท้ายของปี 2565/66 กันนะครับของปีที่แล้วณวันที่วันนี้ก็คือ 19 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมานั่นเองมีโรงงานน้ำตาล 9 แห่งด้วยกันในภาคอีสานก็ได้มีการประกาศโอนเงินให้ชาวไร่ล่วงหน้าก็คือเป็นงวดที่ 2 นั่นเองครับเงินส่วนนี้ยังไม่รวมค่าความหวานและไม่เกี่ยวข้องกับเงินช่วยเหลือ 120 บาทต่อตันอ้อยที่พี่น้องเกษตรกรรออยู่นั่นเองครับก็คือ 120 บาทก็ยังอยู่ขั้นตอนของการดำเนินการอยู่นั่นเองก็ต้องรอกันอีกสักนิดหนึ่งนั่นเองครับ สำหรับการคำนวณค่าอ้อยขั้นสุดท้ายปี 2565/66 รอบปีเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมาและก็ปิดรอบเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2566 การประกาศค่าอ้อยอย่างเป็นทางการต้องผ่านการรับรองจากกน.คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายส่งต่อให้ครม.คณะรัฐมนตรีเพื่อที่จะพิจารณาเห็นชอบและประกาศเป็น ราชกิจจานุเบกษาต่อไปท่านถึงจะได้ครบทุกส่วนที่เป็นเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายที่จะจ่ายให้พี่น้องเกษตรกรนั่นเองครับการสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยปี 2565/66 นั้นโรงงานน้ำตาลมากกว่า 50 แห่งจาก 58 แห่งก็ได้โอนเงินในงวดที่ 1 กันเป็นที่เรียบร้อยให้กับชาวไร่คู่สัญญาแล้วสำหรับการโอนเงินในงวดที่ 2 นี้จะมีการประกาศอย่างต่อเนื่องรายละเอียดที่ชัดเจนก็สามารถสอบถามได้โดยตรงกับโรงงานน้ำตาลที่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้ส่งอ้อยเข้าไปนั่นเองครับเราก็มาสรุปสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายหรือเงินตามปี 2566 กันเลยนะครับว่ามีโรงงานอะไรบ้างและก็เป็นวันไหนและก็ได้เท่าไหร่นั่นเองครับโรงงานแรกก็อุตสาหกรรมน้ำตาลอีสานก็งวดที่1จ่ายไปแล้ว60และก็30บาทต่อตันอ้อยในงวดที่2นั่นเองก็จะจ่ายให้ในวันที่25ตุลาคม2566ที่ผ่านมาแล้วนะครับ โรงงานน้ำตาล KSL น้ำตาลขอนแก่นน้ำพองก็ได้31บาทในงวดที่1และก็30บาทในงวดที่2ก็จ่ายวันที่31ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมานั่นเองครับโรงงานน้ำตาล KSL ขอนแก่น2วังสะพุงก็จ่ายไป31บาทในงวดแรกงวด2ก็30บาทก็จ่ายไปแล้วเมื่อวันที่31ตุลาคม66ไทยอุดรธานี50บาทในรอบแรกรอบ2ได้40บาทก็จะจ่ายในวันที่7พฤศจิกายน 2566 อุตสาหกรรมโคราชพิมายรอบแรกจ่ายไปแล้ว50บาทรอบ2จ่าย40บาทในวันที่8พฤศจิกายน 2566 และก็น้ำตาลสุรินทร์ปราสาทก็จะจ่ายไปแล้วรอบแรกที่50บาทครั้งนี้รอบ2 40บาทในวันที่8พฤศจิกายน 2566 นั่นเองครับ โรงงานน้ำตาลเอราวัณรอบแรกก็จ่ายไปแล้ว50บาทครั้งนี้รอบ2จ่าย40บาทในวันที่9พฤศจิกายน 2566 นั่นเองครับ และก็ KBS น้ำตาลคอนบุรี1ก็จะจ่ายไปแล้ว50บาทรอบ2ให้40บาทในวันที่9พฤศจิกายน 2566 และสุดท้ายก็คือ KBS น้ำตาลคอนบุรี2อำเภอสีคิ้วรอบแรกจ่ายไปแล้ว50บาทในรอบที่2นี้ให้40บาทในวันที่9พฤศจิกายน 2566 เช่นเดียวกันนั่นเองครับนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับโรงงานอื่นๆก็ให้รีบทยอยจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยจะได้เอาไปเป็นทุนในการใช้จ่ายกันต่อไปนั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ